ชี้จอรอดูมาแล้วค่ะ คืนนี้หนูจื้นขอซาวเสียงหน่อยว่ามีใครคิดถึงนางเอกมิ้นชิ เสฏฐนันท์กันบ้าง ล่าสุดเขาไปเรียนต่อสายนิเทศศาสตร์ เจ้าตัวบอกว่าช่วงเนี้ย enjoy กับการเรียนมากๆ ได้เอาความรู้มาใช้ในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ไม่พลาดแบ่งเวลามาเจอมาพูดคุยกับแฟนๆในไลฟ์สด แต่ส่วนงานละครที่ทุกคนรอคอยไม่ต้องห่วงได้ชมแน่นอน เพราะเขาเดินหน้าถ่ายทำละครแผนรักฉบับร้ายแล้ว มิ้นชีบอกตั้งใจและอยากให้ทุกคนรอติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไลฟ์สดทุกวันเหมือนเดิมก็คือเหมือนเป็นแบบ job เสริมเนาะแล้วก็เหมือนเป็นช่องทางที่แบบเราสามารถพูดคุยกับแฟนคลับได้ทุกวันก็จะไลฟ์แบบประมาณทุ่มสองทุ่มค่ะของทุกวันก็คุยเรื่องแบบชีวิตประจำวันเลยแล้วก็มีร้องเพลงด้วยเราไม่ได้ออกหน้าจอตลอดเนาะใช่แต่แต่ก็คือทุกคนสามารถมาพบเราในไลฟ์สดได้ตลอดอืมก็ตอนนี้เรียนนิเทศค่ะแต่ว่าเรียนเกี่ยวกับการตลาดดิจิทัลเรียนเสริมไปละกันแล้วก็ทำงานไปด้วยแสดงละครไปด้วยแล้วก็ในวิชามันก็จะเหมือนมีการถ่ายภาพมีเรื่องการพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ใช้ในงานเราได้เพราะหนูก็เป็นคนที่แบบพูดไม่เก่งอืมก็ตอนนี้ก็มีละครด้วยเรื่องแผนรักฉบับร้ายเออก็ในเรื่องนี้ก็จะแบบว่าแอบร้ายนิดนึงแต่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูดีกว่า
โอ้โห ทั้งสวยทั้งขยัน หนูจืนยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ารอเจอกับสองพระนางจากละครพื้นบ้านแม่ปลาบู ม่อนสุรศักดิ์และปูเป้เกศริน เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ กลับมาเบรกนี้ มาที่สองพระนาง ม่อนสุรศักดิ์และปูเป้เกศริน จากละครพื้นบ้านเรื่องแม่ปลาบู ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้า พีคทั้งเนื้อเรื่องและเรตติ้งเลยเลยค่ะ เพราะมาแรงแบบฉุดไม่อยู่แล้ว ทั้งคู่ก็เลยชวนนักแสดงตัวจิ๋วอย่างน้องปันปัณวัฒน์มาขอบคุณกระแสตอบรับจากแฟนละครที่ชื่นชอบและติดตามกันด้วยค่ะ
รับบทเป็นลูกของเอื้อยครับ ชื่อพลบครับ
มี new high ขึ้นแบบต่อเนื่องทุกสัปดาห์เลย แล้วก็ดีใจมากๆ อันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านขอบคุณด้วยพี่ปัน
ขอบคุณครับพี่ปัน
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณด้วัย
บ
ับ ดีใจมากๆเลย เพราะว่าพวกเราก็ทุ่มเทนะคะ แล้วก็ทั้งแบบว่าทั้งกายทั้งใจในการแบบถ่ายทำ
เพราะผมก็ทุ่มเทมากครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมทุ่มเทแค่ไหน ก็โดนด่าช้ำครับ แต่ว่ามันมีที่มาที่ไปครับ อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันที่มาที่ไปยังไง เรามาดูว่าจะแก้ยังไง
กำลังเข้มข้นเลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ยิ่งมาถึงตอนท้ายของเรื่องแล้วก็ก็จะมีเอ่อเริ่มขมวดจบเรื่อง แล้วก็มีจุดจบของแต่ละตัวละคร อันนี้ก็ต้องรอติดตามว่าจะลงเอยยังไงค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ รับรองสนุกมากเลยครับ
อ่าโอเค
ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงครับ
ส่วนข่าวนี้หนูจื้นชวนทุกคนมาส่งท้ายตอนจบ KinnPorsche The Series rerun คืนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูบทสรุปของทุกคู่ทุกตัวละคร ความรักของคินและพอชจะลงเอยแบบไหน สมหวังหรือเปล่า หลังจบหนูจุนรอลุ้นความสนุกของ อี พี สุดท้ายกันนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ